คดีน้องชมพู่งงในงงย้อนคลิปลุงพลบอกพูดความจริงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมทุกวันไม่งั้นจะมีพิรุธ ย้อนคลิปลุงพลหลังโดนถามคำถามทำไมพูดกับตำรวจ และพูดกับสื่อไม่เหมือนกันเจ้าตัวชี้แจงพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนเดิมทุกวันถ้าพูดเหมือนเดิมจะมีพิรุธงงหนักมากทำหนุ่มกรรชัยถึงกับลั่นเดี๋ยวจะบรรลัย กลายเป็นกระแสข่าวอย่างครึกโครม ขึ้นมาอีกครั้งสำหรับกรณีลุงพลหรือนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่หนูน้อยวัยสามขวบชาวบ้านกกอก ตำบลกกตูมจังหวัดมุกดาหาร ที่เสียชีวิตอย่างปริศนา ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ผ่านไปแล้ว หลายปีคดียังไม่คลี่คลายและยังไม่มีการออกหมายจับคนร้ายแต่ก็มีดราม่าต่างๆเพิ่มมาเกี่ยวกับกรณีของลุงพลไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ชาวแก๊งต่างก็ถอนตัวออกมากันหมดอาทิเช่นหมอปลาอุปริยะ ทนายโนบิตะจนกระทั่งเรื่องที่ลุงพลคุกคามนักข่าวด้วยการแย่งไมค์ทุบหลังและปรีเข้าไปดึงแมส ทำให้องค์กรวิชาชีพสื่อออกมา ประณามกันเลยทีเดียว ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยนะครับจากทางรายการโหนกระแส ผู้ดำเนินรายการได้เชิญอดีตเพื่อนของลุงพลมาเปิดใจสาเหตุที่ถอนตัวออกมา ซึ่งแต่ละคนก็บอกเหตุผลส่วนตัวต่างกันไปมา จนกระทั่งช่วงท้ายคุณหนุ่มกรรชัยได้ย้อนคลิปเหตุการณ์เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาตอนที่เคยสัมภาษณ์ลุงพลถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม เล่าเหตุการณ์ที่วันที่น้องชมพู่หายไปแต่เล่าไม่เหมือนเดิมเป็นเพราะอะไรซึ่งคำตอบของลุงพลทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับเตือนว่าเดี๋ยวจะบรรลัย หนุ่มกรรชัยถามว่าลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อพูดเหมือนกันไหม เพราะมีคนเขาบอกว่าทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่งพูดกับสื่ออย่างหนึ่งทำไมพูดไม่เหมือนกันลุงพลตอบว่า ผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริงวันวันหนึ่งแต่ละวันไม่มีใครพูดเหมือนเดิมหรอกครับ หนุ่มกรรชัยก็ตอบว่าอุ๊ยลุงพลก็ตอบว่า มันจะพูดไปเรื่อยๆไม่มีใครจะไปเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้างวันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไปแล้วฉันต้องพูดคำเดิม แต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิม หนุ่มกรรชัยก็ถามว่าทำไมอ่ะลุงพลก็ตอบว่าถามตรงตอบตรงครับหนุ่มกรรชัยก็พูดอีกว่าพูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อขอโทษนะครับเดี๋ยวก็บรรลัยนะ คดีน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยแจงปมพบเส้นผมน้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นที่เจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพล ตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบได้ เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้ง รอดูในศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากจะพูดถึงเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ ถึงการตั้งข้อหาสามข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกินเก้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กไม่เกินเก้าปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตน หรือทนายตั้มออกมาโต้ในเรื่องของเส้นผมในรถของลุงพลว่าเจอเส้นผมของน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้น หนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบโดยพบว่าผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่นั้นไปตกในรถของลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมน่ะที่เจอในรถของลุงพลต่อกับผมที่หัวของน้องได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่ามันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องชมพู่มาสามสิบหกเส้น หนึ่งหรือสองในนั้นไปอยู่ที่รถของลุงพลคือหนึ่งในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีกสามเส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่เจอผมที่ขาดไปแล้วไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย ดี เอ็น เอ ฝั่งแม่น้องชมพู่และเจอว่าเป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้คดีน้องชมพู่มือปราบหูดำยืนยันคนร้ายคือลุงพล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชี้คดีนี้หนึ่งปีไม่นานเกินไป จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ลุงพลหรือนายชัยพลวิภาผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหารได้เข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งคดีนี้นายชัยพลถูกตั้งสามข้อหาหนักซึ่ง พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมั่นใจว่าหลักฐานเพียงพอเอาผิดได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือที่รู้จักกันในชื่อของมือปราบหูดำก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ตนเห็นด้วยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่แถลงข่าวไปว่าคดีนี้ต้องมีการสอบสวนต่อเนื่องจากจะต้องมีการหาพยานหลักฐาน ในการแจ้งข้อหาพรากชีวิตผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเพราะในคดีนี้ยังไม่มีพยานบ่งชี้ว่าลุงพลเป็นผู้ปลิดชีพน้องชมพู่ แต่มีพยานบ่งชี้ในสามข้อหาที่ออกหมายจับ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ตำรวจต้องเดินหน้าต่อ นอกจากนี้อดีตรองผบชน.ยังบอกอีกด้วยว่าสิ่งที่ต้องสืบหากันต่อไปก็คือ หนึ่ง หาพยานหลักฐาน สอง หาตัวผู้ร่วมการกระทำผิด สาม พยาน ส่วนที่หลายคนจับตาว่าจะมีการจับแพะหรือไม่ ส่วนตัวมองว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีทางยัดข้อหากับใครแน่นอน ใครจะไปกล้าเสี่ยง เพราะถ้าทำไปคนทำก็ต้องติดคุก ยกตัวอย่างเส้นขนสามเส้น เส้นที่ตรวจว่าไปตรงกับลุงพล หรือคนใกล้ชิดกับลุงพลนั้น มันเป็นหลักฐานที่เจอมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียดที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ จะไปจับยัดข้อหาให้คนไปทั่วโดยพลการ ใครจะกล้าจับแพะ รู้ไหมว่าถ้าทำหลักฐานเท็จน่ะ เพื่อการจับกุมบุคคลบริสุทธิ์นั้น ตำรวจจะมีโทษหนัก องค์กรก็จะเสียหาย ความศรัทธาก็เสีย ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการจับแพะ ตำรวจเขาจะทำอะไร เขามีการบันทึก เป็นขั้นเป็นตอน เพียงแต่เขานั้นไม่ได้บอก เพราะบางครั้งถ้าบอกออกไปน่ะ จะทำให้คนร้ายไหวตัวทัน จนนำไปสู่การทำลายหลักฐานได้ อีกอย่างคดีนี้ใช้เวลาหนึ่งปีไม่นานเลย แต่อาจจะเป็นเพราะประชาชนสนใจถึงดูเหมือนยาวนานมาก พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยกล่าว คดีน้องชมพู่ หมอพรทิพย์ชี้ทางสว่าง ไขปริศนาคดีน้องชมพู่ มีขั้นตอนสำคัญที่นำไปสู่การหาตัวคนร้าย หมอพรทิพย์แนะการเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุสำคัญมาก จากคดีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ หลังหายออกจากบ้านในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ผ่านไปนาน สี่ วัน พบเป็นศพในป่าภูเหล็กไฟห่างจากบ้านราว หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้เปิดใจเชิงตำหนิกับนักข่าวว่าการตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุมีความสำคัญมาก ต้องใช้แพทย์นิติเวชที่มีความเชี่ยวชาญ แต่ที่ผ่านมายังเป็นปัญหาตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุอาจจะเก็บหลักฐานไม่ละเอียดพอ หรือบางครั้งแพทย์เวรไม่ได้ไปเอง ให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ไปแทน ก็อาจจะชันสูตรเบื้องต้นไม่ครบถ้วน เพราะต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง และต้องดูว่าลักษณะการตายเป็นอย่างไร ถูกข่มขืนหรือไม่ กรณีของน้องชมพู่ตนเองนั้นได้ตั้งข้อสังเกต ต้องดูว่าเลือดติดที่ช่องคลอด มีร่องรอยถูกข่มขืนหรือไม่ หมอนิติเวชจะทราบในเบื้องต้นทันที และต้องเก็บ ดี เอ็น เอ คราบเลือด คราบเหงื่อด้วย ทั้งนี้ ถ้าตรวจเจอเส้นขนใกล้ๆกัน มี ดี เอ็น เอ เหงื่อเป็นของชมพู่ ควรจะตรวจที่รากและเส้นผม จะกลายเป็นขนเพชรคนร้ายทันที ถ้าข้อมูลบอกว่าเป็นขนหงิกงอ เพราะขนเพชรดูภายนอกก็บอกได้ เพราะจะต่างจากขนบริเวณอื่น และอีกหนึ่งข้อจำกัดคือ บ้านเรายังขาดเครื่องมือเครื่องใช้ในการตรวจสอบ และเก็บพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในที่เกิดเหตุหรือ คายสโคป ส่วนเรื่องของการชันสูตรพลิกศพนั้น หมอพรทิพย์บอกว่ามีความสำคัญเช่นกัน